ถุงเงิน ไหนหนูอะ เขี่ยมาเล่นแล้วเขี่ยมาอะไรไม่กินแล้วเขี่ยเล่นเหรอ หนูอะ เงิน นั่นนั่นเขี่ยเล่น มาเร็วๆเอามาคืนแม่เร็วๆ เข้าไปโน่นแล้ว โอ๊ย ถุงเงินออกมาให้แม่เร็วๆ เอาออกมาให้แม่ อยากมีเพื่อนเล่น ตัวมันใหญ่นะกินได้ไงลูก ปล่อยมันเถอะ